สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta ก็จะเดินทางไปบ้านแม่ย่าที่แมริแลนด์นะคะพ่อแม่พี่น้องเบิงหิมะลงข่อยก็สิเดินทางกับหิมะนะคะเนี่ยค่ะ โอ้ยเบิงในหิมะลงพอดีพ่อพี่น้องแล้วข่อยก็จะเดินทางไปเองเด้อค่ะ คุณสามีบ่ไปนำไปกับลูกเนาะค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ Tukta ก็เลยจะไปเล่นนำแม่ย่าเนาะค่ะเดี๋ยว Tukta ให้เบิ่งภาพบรรยากาศหิมะลงนำเนาะค่ะเนี่ยค่ะ ก็ลงปรอยๆนะคะ ลงบ่หลายโอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะขึ้นรถไปแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนสิไปนะคะ ขนาดหิมะลงบ่หลายคลุมรถข่อยหมดแล้วเดี๋ยวข่อยจะไปปัด snow ออกจากรถก่อนนะคะ เบิ่งข่อยก็บ่ได้เอาแนวปัด อันนี้มาข่อยก็จะใส่มือนี่ล่ะปัดออกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปัดออกพอได้มองเห็นคือแบบเขาลงพึ่งลงอยู่เนาะค่ะพึ่งลงอยู่ก็เลยแบบว่า ปัดออกบ่ยากเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปปัดอันออกจากไฟรถ ถ้าเกิดว่าเขาลงสะสมไว้หลายชั่วโมงก็จะเอาออกยากเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาเพึ่งลงเนี่ยค่ะ เขาเพึ่งลงก็เลยแบบว่า เบาเย็นคือนุ่นนี่แหละค่ะท่านผู้ชมบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่า <laughs> นาเกลือเนาะทุ่งนาเกลือ แต่ว่านี่เป็นทุ่ง snow ค่ะ ทุ่งหิมะอันนี้ก็จะถอยรถก่อนเด้อพี่น้องนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็มาถึงที่หมายแล้วนะคะพ่อพี่น้องเทิงฝนตกเทิง snow อันมาทางฟาร์มเอาแม้มาทางที่แบบว่าบ่แม่นไฮเวย์ปานใดเนาะเนี่ยค่ะ ก็มาถึงบ้านแม่ย่าแล้วเดี๋ยวก็จะพากันขนของขนหยังออกจากรถก่อนเนาะ
ระยะเดินทางก็2 ชั่วโมงครึ่ง